ครับกราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 14 มีนาคม พ.ศ. 2568กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ กับพบพ้อกันทุกมื้อนะครับพี่น้องครับ สำหรับเช้านี้ก็มีวัวมาแบ่งปันพี่น้องอีกเช่นเดิมครับพี่น้องครับเป็นวัวส่งฟรี200 กิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก200 กิโลเมตรทางคอกก็สามารถจะส่งให้ได้ทั่วประเทศ ว่าแต่พอพี่น้องมักนะครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรไว้ก่อนนะครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมสิไล่จากแพงไปหาถือด้วยครับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ก็มี อย่างงัวอยู่หาโคมครับมีทั้งราคายกห้าพี่น้องอยากยกไปเลี้ยงกับฟังให้จบคลิปครับมาเมืองโคมที่หนึ่งนี่ก่อนครับพี่น้องครับ เป็นแม่ไทยไงบามันลูกเมียตัวที่สองโคมสูงแม่140บวกด้วยครับเป็นแม่อ้างๆบนโพนดูกหมูไปลงใจยังไม่นุ่มไป นี่ครับตัวแม่เพิ่นอ้างๆบนโพนดูกหมู งัวน้ำดีเลยครับพี่น้องครับ ผู้ใดหาไทยไงบามันสายโบราณสายดังเดิมด้วยครับพี่น้องครับ นี่ครับ แข้งขาไงครับพี่น้องครับ ขุนแม่เป็นเนื้อก็ได้เอาลูกไปเป็นแม่พันธุ์ก็ได้ครับแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเสียชุดนี้ครับพี่น้องครับ นี่ตัวลูกเพิ่นลูกสาวสวยๆอายุ3 เดือน เนื้อหนังดีน้ำนมแม่ดีครับ สำหรับ คมที่หนึ่งเนี่ยเอาไป 22,000 บาทด้วยครับพี่น้องครับขายตามเนื้อผ้าครับพี่น้องครับ แม่ใหญ่ครับ ผ่านไปสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมกล่าวไว้ด้วยครับพี่น้องครับ บัดนี้มาเมือง คมที่สองผู้ใดหา งัว แม่เป็นซาโลเล่ลูกเป็นบามันครับ ลูกสาวลูกที่สองเช่นกันแม่สูง135เนี่ย นี่ครับตัวลูกสาวอายุ2 เดือน นี่ครับตัวแม่เพิ่นเป็นเล่โค้งสางดีครับพี่น้องครับ สำหรับโคมนี้เอาไป 19,500 บาทนะครับพี่น้องครับ แม่ลูกเมียครับลูกตัวที่สองแม่เป็นเล่ลูกเป็นบามัน วันนี้ผู้ใด หาแม่ไทยกลางครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกผูงว่าลูกแรก ลูกไส้เนี่ยอายุ3 เดือนกว่าคมที่3เลยครับพี่น้องครับเอาไป 16,500 บาทครับพี่น้องครับ บัดนี้ในกรณีพ่อแม่พี่น้องยก คมที่1 2 3ใส่กันเป็นงัวคอกเดียวกันครับพี่น้องครับผมหันราคาลงให้ครับ เอาไป 47,000 ในกรณีพ่อแม่พี่น้องซื้อไปนี่ไปขุนแม่มันติดเนื้อก็ได้ครับจงลูกมันไว้เห็ดแนวก็ได้ครับพี่น้องครับขุนแม่ติดเนื้อตัวแม่นี่ถ้าเต็มงัวมานี่เป็นงัว30,000 กว่าบาทแล้วครับโครงสร้างดีครับแม่เพิ่นนี่ครับ กาท่ากาการันตีแบบโครงสร้างดี แม่ใหญ่ครับแม่ใหญ่ ครับ ขุนติดเนื้อ แม่นี่เอาแม่ไปขุนจัก4 เดือนขายตัวแม่ ก็ได้กำไรหรอครับ จงลูกมันไว้นะครับถ้ายกเมื่อนี่6 ตัว 47,000 บัดนี้มาเมือง ชุดที่4ผมขอขายยกด้วยครับเป็นงัวคอกเดียวกันอย่างกันมันสิบ่ได้เป็นงัวแพงประกอบด้วยแม่ลูกผูงัวลูกแรกแม่130 บวกลบ2แล้วก็แม่ลูกเมียงัวลูกแรกลูกโทษที่ลูกตัวที่สองแม่สูง135บวกลบ2แม่รุ่นท้องทุกคมอันนี้ครับอันนี้ลูกชาย3 เดือนกว่านั่นลูกสาว6 เดือนครับ เอาไปในราคา 31,000 บาทครับราคาขายยกด้วยครับพี่น้องครับ 31,000 บาท นี่ครับลูกกันเนื้อแน่นๆ บ่เข้าใจประการใดสงสัยประการใด หรือว่าอยากได้ชุดใด ก็ลองพิจารณามั้งเด้อครับพี่น้องครับ ถ้าอยากวิดีโอคอลไลน์มาก็เบอร์ไลน์ผมที่เก้าไปข้างต้นแหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวย้ำเบอร์โทรทีหนึ่งนะครับ 065-207-6884 พิกัดที่ตั้งคอกวัวตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ ผมแนะนำให้พ่อแม่พี่น้อง FC ถ้าอยากเลี้ยงเป็น เงินหมุนเวียนก็ต้องขุนแม่มันให้มันติดเนื้อครับแล้วก็เอาลูกไว้เป็นแม่พันธุ์เลยครับพี่น้องครับ ท่านสิมีกำไรแท้แน่นอนครับถ้าเฮ็ดแบบผมว่าครับพี่น้องครับ บ่ต้องไปสนใจมันสิมีลูกบ่มีลูกกระทางว่าแต่มันติดเนื้อแม่มันโค้งสร้างไงนี่จงลูกมันไว้เป็นแม่พันธุ์จังซี่นะครับพี่น้องครับ ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ